จะบอกว่าทุกคนจะต้องจะต้องลองมาสักครั้งหนึ่ง
นี่นี่ คนข้างๆนะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังจะเดินกลับแล้วติดเบอร์ไปด้วย
เขามี เขามีเบอร์แล้ว
ค่ะ
เด็กโฮสก็คือ คิ้วอยู่นะ
โอ้โหครับ
งานดีค่ะงานดี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาโอกาสมาแต่แอนอรดีมาคนเดียวไม่ได้นะ
เออต้องมาคุม
ใช่
ต้องมาต้องมาคู่กัน
ใช่ ถ้ามาก็คืออาจจะมามาด้วยกัน
<laughs>
อ่ะอย่างสามีถ้าเราขึ้นเป็น host เราให้กี่ดื่ม
เออสามีเรา
ค่ะ โอ้ยหนูซื้อดื่มตลอดชีพค่ะ
โอ้ ตีเป็นดื่มซิกี่แสนดื่มดี
กี่ดื่มกี่ดื่ม
โอ้ย ขนาดหนูแรกๆหนูก็หมดไปเยอะอยู่ค่ะ
โอ้
ไม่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 ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนตอนแรกๆตอนแรกๆเหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาจะให้เราได้ทุกอย่างนะแต่ตอนนี้ของของเราเป็นของของเขาหมด
มีบ้าง
อ๋อ
เลย ผมไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ผัดกันเปย์
ด้วยกันด้วยกัน
ผัดกันเปย์หรือเปล่า
<laughs> ครับ
อ่ะ เข้าเรื่องค่ะ
พี่แอนอย่างล่าสุดไปออกรายการมาแล้ว มันโดนทำของใส่หลายคนก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆมันมันก็มีอยู่แล้วอะสิ่งสิ่งที่เรามองไม่เห็นอะค่ะบางทีมันก็มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอะไรแต่ว่าเราก็เราก็สังเกตจากตัวเองเพราะว่า อืมมันมันมันไม่ปกติอะไรเงี้ยด้วยอารมณ์ด้วยแล้วก็เหมือนเหมือนร่างกายผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ได้มีโอกาสแบบไปไปหาหมอด้วยเหมือนกันไปหาหมอทั้งทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ไปหาพระอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยดูดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุป เอ่อเหมือนเหมือนตกใช่อารมณ์แล้วก็ตกเย็นมาก็เหมือนแบบจะมีไข้ใช่ค่ะแต่มันมันตัวรุมๆอะค่ะ
สมาธิอารมณ์อะไร
แล้วก็ต้องใช่ๆๆบางทีมันควบคุมไม่ได้อะ
ก็จะ ก็จะ ตอนนั้นก็จะ คิดว่าเป็นโรคแพนิคหรือซึมเศร้า
อาๆใช่ๆประมาณนั้น
ไม่ใช่
ใช่แต่มันไม่ใช่
บอยได้รับผลกระทบกับตัวเองไหมคะช่วงนั้นแอนเขา
คือผมเป็นคนที่ ต้องให้กำลังใจเขา บางบางครั้งเขาก็จะรู้สึกแหละว่ามันมันเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมอ่ะเวลาไปทำงานงานแบบนี้คือเรามันต้องมีอารมณ์มันต้องแบบ มัน entertain ใช่ไหมฮะถ้าถ้าอารมณ์ไม่ดีหรือหรือบางครั้งมันมีความรู้สึกกับ บางอย่างที่ปกติเราเราน่าจะมองผ่านได้อะไรประมาณนี้ เราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจเขาครับก็ไม่ใช่รองรับอารมณ์นะครับหมายหมายถึงว่าเราก็พยายามทำให้เขาสามารถไปทำงานได้แบบ happy อะไร
จริงๆเรารู้ตอนไหนว่าเราโดนของ
หนูมันมันก็ผิดปกติอะค่ะผิดปกติกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วแล้วช่วงนั้นก็คือเหมือนเหมือนกับขอหัวหน้าวงออกมาพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเสียงมันไม่ไหวแบบอยู่ดีๆมันก็หายไปโดยที่มันไม่มีสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ได้กินของมันแต่ว่า เราดูแลตัวเองมาดีตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เพราะว่าด้วยความที่เราใช้เสียงทุกวันอะใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนบางทีมันก็ใจมันก็จะเต้นสั่นๆแบบ อยู่อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนมันผิดปกติอะก็เลยค่ะก็เลยตัดสินใจแบบโทรหาพระอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ท่านก็เลยบอกว่าถ้างั้นมาอาบน้ำมนต์ไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆวันนั้นอาบอาบไปน่าจะประมาณสองรอบค่อยค่อยรู้สึกดีขึ้น อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะคะ ใช่ค่ะ
แต่เราได้ไปหาหมอปกติไหม
ใช่ หาหมอปกติไปค่ะ ไปส่องกล้องเลย ไปส่องกล้องดูเส้นเสียงค่ะว่าเป็นอะไร อย่างเงี้ย หมอก็บอกว่า ก็ไม่ได้เป็นอะไร มันก็มันก็
เสียงหาย
เขาก็บอกว่ามันอักเสบปกติ อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้มีอะไรแบบแปลกไปมากกว่านั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนพระอาจารย์เขาพระอาจารย์เขาบอกว่าเราเป็นอะไร
เราก็เลย
เอ่อ ด้วย ด้วยความที่มันอาจจะเป็น เอ่อ ทาง ทาง ทางนั้นอะเนาะ เขา เขาก็จะบอกว่า ถ้า ถ้าในช่วงไหนที่ร่างกายหรือว่าจิตเรามันอ่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบโดน โดน โดนได้ เพราะว่าคือด้วยความที่หนู หนูก็เคยมีประเด็นกับหลาย ๆ ที่ อะไรอย่างเงี้ย ที่ผ่านมา บางทีด้วยความที่เราเป็นเด็กเราทำไม่ถูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะออกมาโดยที่เราไม่ได้ อ่า มีการบอกกล่าว หรือว่าขอขมาก่อน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ ที่ผ่านมาคือหนูแบบ หนูออกมาจากวงหมอลำมัน มัน มันค่อนข้างหลายครั้ง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งหนูก็ หนูก็รู้สึกว่า ด้วย ด้วยความที่ อ่า ครูบาอาจารย์ของหมอลำเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีครู มี มีอ้อ มีอะไรอย่างเงี้ยของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่บอกกล่าวดี ๆ หรือไม่ออกดี ๆ มันก็ ก็รู้สึกว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ดีเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยเชื่อว่าตรงนั้นน่ะน่าจะ น่าจะย้อนมาหาตัวเอง ใช่
แล้วตอนแล้วแล้วตอนของออกหมดทำยังไงนอกจากอาบน้ำมนต์แล้วทำอะไร
ก็หลังจากนั้นมาหนูก็ขอขมาพ่อกับแม่ก่อน อันดับแรก ก็คือล้างเท้าท่านบ่อย ๆ อย่างเงี้ย ขอขมาพ่อกับแม่ แล้วก็ไหว้ท่านบ่อย ๆ แล้วก็พอหลังจากนั้นมาก็ตั้งปณิธานกับตัวเองว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะไปไหน คือเราก็จะจบด้วยดีนะ ขอดี ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะที่ ที่ไหนก็ตามแต่ แล้วก็ยิ่งมา มาอยู่กับพี่บอย ก็คือเขาก็จะพาหนูแบบ อ่า
ส่วน
สวดมนต์ แล้วก็ขอ ขอ ขอขมาพ่อกับแม่อยู่บ่อย ๆ อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีเรื่องแบบนั้น ดี ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น ไม่ ไม่ ไม่มีเลยค่ะ
อย่างเพราะทุกวันนี้มันต้องมีของอะไรที่แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้อง
เออมันของกันไหมอ่ะ
ต้องกันของไว้ไหมว่าเดี๋ยวคนทำเข้าใส่อีก
คือ ไม่ไม่ไม่มีครับปกติผมก็จะสวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นมันตามวิถีของของหมอลำที่ที่ไปเห็นด้านหลังเวทีนะครับก็จะมีห้องพระเดินสายไปกับคาราวานหลังเวทีผมมันจะมีห้องพระเลยทำทำรถตู้คอนเทนเนอร์เป็นห้องพระแล้วก็จะสวดมนต์เช้าเย็นไหว้พระธรรมดา
มันไม่มีหรอกใช่
อย่างอย่างแอนรู้สึกไงว่า
ไม่ไม่ไม่มีครับ
อย่างแอนรู้สึกไงบ้างว่าคนไม่ชอบเราหรือว่าคนเขาอิจฉาเราเขาเลยทำของใส่เราเราคิดว่า
หนู หนูไม่ได้คิดตรงนั้นค่ะ แต่ว่าหนู หนูคิดว่า หนู ที่ผ่านมาหนูทำไม่ถูก อะไรอย่างเงี้ย คือหนู หนูทำไม่ถูกต้อง บาง บางที่ บางที่ออกมา บางวงออกมาโดย โดย ท ด้วยความที่เป็นเด็กอะ
ออกจากวงโดยที่ไม่บอกกล่าวอะไรประมาณ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งอย่างทุกวันนี้ถ้าหนูได้มีโอกาสไปออกรายการไหน หนูก็จะพูดเสมอว่า อ่า ถ้า ถ้ารุ่นน้องที่เขาจะมาเป็นหมอลำ หรือว่าจะ จะอยู่ในวงการนี้ หนูก็จะแนะนำทุกคนว่าอย่า อย่าทำเหมือนเรา อะไรอย่างเงี้ย เพราะเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วว่าเราทำไม่ถูกต้องนะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ต้องอยู่ให้จบฤดูกาล
ใช่
แต่เราไม่ได้คิดว่าเพราะคนหมั่นไส้เราเขาเลยทำของ
อันนี้เกี่ยวกับ
ๆไม่ไม่
ใส่เรา
ไม่ค่ะ
อันนี้เกี่ยวกับคายอ้อหมอลำด้วยไหมครับจริง
เอ่อ หนู หนูว่า
ก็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 มีส่วน
ก็น่าจะมีส่วน
มีส่วน
มีส่วน
จริงๆแล้วเหมือนว่าพอเรารู้ว่ามันนานแค่ไหน
อะไรนะคะ
เรานานแค่ไหนที่แบบเราถึงจะ
อ๋อ มันก็จะเป็นช่วงอะค่ะพี่แบบเหมือนเหมือนเหมือนเราก็จะมารู้สึก รู้สึกตัวเอง
ความรู้สึกความไม่สบายใจที่มันเกิดขึ้น
ใช่ใช่
ครับ
ทุกวันนี้มัน
จริงๆหนูหนูว่ามี
เออ
ค่ะ
ทุกวันนี้มันหายขาดไปหรือยังความรู้สึกนั้น
หาย หายขาดไหมมัน หนูว่าไม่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 มีเลยนะคะหลังๆมาเพราะว่า ด้วยด้วยความที่เราเราเราถือแบบพระคุณพ่อแม่ของเราด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เหมือนแบบขอพรอย่างของหนูหนูจะมีคันแม่นบ้านเฮาสิเอิ้นตีนศีลบ่
ครับ
ก็จะมีชายผ้าถุง
อ่า เอาตีนซีนมากกับตีนซีนด้วย
ชายผ้าถุงของของคุณยายกับของคุณแม่คืออันนี้หนูจะพกติดตัวไว้ตลอดเพราะว่าอันนี้เราเราก็ถือว่าหรือหรือบางทีถ้ารู้สึกไม่สบายใจหรือเหมือนแบบ เฮ้ยมันจะมีอะไรหรือเปล่าบางบางทีอ่ามีแฟนคลับเอาของกินมาให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ต้องระมัดระวัง
แล้วเอ่อบางบางทีเราเผลออะไรอย่างเงี้ยเผลอแบบกินหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าไม่สบายใจก็จะเอาผ้าถุงมาคลุมก่อนสามรอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ๆอันนี้มันจะเป็นความเชื่อค่ะ
ความความเชื่อพี่มันมันเป็นวิธีแบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา
ใช่ใช่ค่ะ
พี่แอนดูมองไหมคะว่าพอแอนดังแล้วเขาก็เลยแบบว่าหมั่นไส้ก็เลยทำ
แสดง
เหมือนอิจฉากันอะไรอย่างเงี้ย
ของใส่อะไรไหมก็เลยแบบ
หนูไม่ไม่ได้คิดไปแนวนั้น
แสดงว่าแบบนี้ต่อไปรับของจากแฟนคลับก็ต้องระวังมากขึ้นใช่ไหม
ก็ก็
เรื่อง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 นี้คือมันมันไม่มีตรงนี้มันมานานแล้วเราเราเราไม่ได้
ใช่นานแล้ว
คือคือตอนเนี้ยมันเป็นปกติเราก็ทำงานแล้วก็พูดคุยรับของจากแฟนคลับปกติ
เออ
ครับอันนี้สิ่งที่แอนพูดบอกว่า
แต่ถามว่าทานไหมก็ก็ทานอยู่นะคะ
แอนแอนพูดเรื่องเรื่องโดนของหรือ
ใช่ อะ นานมานานมากแล้วใช่ค่ะ
เรื่องที่เราเล่าเนี่ยคือคือนานตั้งแต่ช่วงที่เขาเป็นหมอลำอยู่
นานมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ช่วงที่เขาเป็นหมอลำที่เป็นลูกน้องวงอื่นอยู่ประมาณนี้
แต่ว่าตอนนี้มันก็มันเหมือนยุคสมัยมันเปลี่ยนไปทุกอย่าง
แต่ไม่เหมือนกันนะผมก็เคยโดนแต่โดนแบบเหมือนกับโดนทำให้ให้เรารัก
อ๋อ
ความรู้สึกของผมแต่แต่มันเป็นความเชื่อหรือรู้สึกไปเองไม่รู้แต่ว่าเราเราเป็นคนอีสานแล้วอยู่อยู่ในวิถีของหมอลำอ่ะมันมันจะรู้สึกแบบนั้นมันจะลมออกหูแล้วก็เหมือนกับกำหนดตัวเองไม่ได้ลมออกหูหน้าชาแล้วนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้
ตอนอยู่ระเบียบหรือเปล่า
แล้วก็คิดถึง
มันมันเมื่อกี้ตอนบอกว่าทำทำให้เขาทำให้รักแอนหันไปมอง
คนนี้หรือเปล่าทำให้รัก
ไม่ครับส
เลยนะแอนหันไปมองเลยนะ
คนไหน
สมัยเป็นเด็กสมัยเริ่มแบบเป็นดาวอายุสิบห้าสิบหกปี โดนเสน่ห์
โดนเสน่ห์จริงๆนะมันมัน
แม่ก็จะพาไปไปเขาเรียกว่าอะไรอะครับ ที่บ้านเราก็จะมี ต้นกล้วยเครือกล้วยใช่ไหมฮะก็ไปลอด
อ๋อเหมือนไปไปไปเดินเข้าไปข้าง
แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแหละครับไม่มีแล้ว
แบบข้าง ใต้ต้น
อ่ะพี่แอนค่ะขออนุญาตถามก่อนหน้านี้โดนดราม่าเรื่องมีน้ำมีนวลแต่ตรงนี้เป็น New แอนแล้ว
แอน
เป็นยังไงบ้าง
แล้ว
ต้องขอบคุณค่ะ หนูจริงๆอ่ะมันตอนตอนที่มันมีดราม่าแรกๆอะเนาะหนูก็หนูก็ผ่านไปก่อนแต่ว่าสักประมาณ สองวันค่อยมารู้สึกแบบคือมันก็คิดมาตลอดนั่นแหละแล้วก็รู้สึกแล้วก็คุยคุยกับพี่บอยแล้วก็ แล้วก็ดาวแล้วก็ร้องไห้ เลยอะไรเงี้ยคือจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็มามาสังเกตตัวเองหลายๆอย่างด้วยคือเราเองก็ก็ปล่อยตัวเองอะไรเงี้ยแล้วแล้วพี่บอยคือเขาเป็นคนที่ เขาให้กำลังใจหนูอะเขาเขาไม่ได้แบบว่าเออตัวเองอ้วนแล้วตัวเองต้องต้องต้องลดน้ำหนักนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่เคยพูดแต่ว่าเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันดีแล้วโอเคโอเคมันไม่ได้เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอพอพอเรามามองตัวเองอะอยู่บนเวทีด้วยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเรารู้แล้วแหละว่าเราเราอวบขึ้นอ้วนขึ้น แล้วทีเนี้ยพอพอหลังจากนั้นมาเราก็แบบกลัวกลัวว่าเอ้ยมันจะมีดราม่าไหมแล้วมันก็มีจริงๆพอมีดราม่าแล้วมันก็เลยแบบทำให้หนูรู้สึกนอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลย ก็เลยมา
ดราม่ามันเกิดจากคือเวลาไปแสดงจะมีคนมาทักเขาทุกวัน
ใช่
เจอกันแบบเหมือนก่อนจะขึ้นเวทีเอ้าทำไมอ้วนขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ทำอะไรเออทำไมอ้วนขึ้น
มันก็เลยทำให้เขาเสียความมั่นใจแล้วก็ไม่มีกำลังใจทำงาน
อืม ธรรมดา
มันก็เลยเราเราก็แอนออกมาโพสต์ก่อนแล้วทีนี้แฟนคลับก็เลยแบบดราม่าดราม่าว่าเราทำไมไม่ยอมรับอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เห็นว่าจากเกือบหกสิบตอนนี้เหลือแค่สี่สิบ
โอ๊ยตอนนั้นหนูจะหกสิบแล้วอะ หนูไม่เคยชั่งน้ำหนักตัวเองกลัว เนาะเราจะเข้าใจว่า
หนูก็ไม่ช่าง
แต่เราแต่เราช่างไง
ไม่เนาะ
ไม่ไม่ ไม่แอนแอนหันไปช่างมั่ง
ไม่ ไม่ใช่หนูกลัวแล้วทีนี้ก็หลังหลังจากนั้นมาก็ก็เริ่ม เริ่มเริ่มคิดว่าเอ้ยถ้าเราเรายังทำงานอยู่ตรงนี้อยู่มันก็จริงอะค่ะเราก็ไปเลื่อนดูคอมเมนต์แล้วมันก็มันก็ถูกเหมือนที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราเราก็กลับมาทบทวนตัวเองว่าถ้าเราจะยังมีงานอยู่เราก็ต้องดูแลตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไปยืนข้างๆแฟนมันจะ มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยแบบขอบอกว่าพี่บอยถ้างั้นหนูจะลดน้ำหนักนะจะเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เลยคุยกับเขาก่อนแล้วก็ก็เลยเริ่มเลยค่ะตั้งใจ
ใช้เวลา
แล้วก็หนูก็ดูแบบรูปสาวเวียดนามทุกวันแบบว่าแบบบางๆ
เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่มันคือมันคือหนูจะต้องใส่ให้ได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเล็บเล็บ reference อันนั้นเลย
ตา
reference ใช่หนูก็เลยแบบว่า
ตาเร็ว
หนูไปดูรูปตัวเองแต่ก่อนเฮ้ยทำไมแบบแล้วชุดมันขยายแบบ ขยายแบบเอวแบบยี่สิบเก้าแล้วค่ะตอนนั้นอะใช่ ตอนนี้ตอนนี้ไม่เล็กกว่าเดิม
ไม่ไม่เอาถามมาถามมันได้เมียใหม่ไหม
ได้
ได้เมียใหม่ ผม ผมบอกกับเขาคือคือ ช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันบางทียาวสิบวันสิบห้าวัน ก็นานพอสมควรที่มาเจอกันแล้วเขาเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับคือเขาผอมลงเร็วมากไม่ได้เจอกันสิบกว่าวันนี้คือน้ำหนักลดแบบ สองสามกิโลมาแต่ละรอบไม่เหมือนเดิมแล้วเมื่อวานเหมือนนอนกับเด็กเลย
เออ จริงๆเราชอบแบบไหนชอบแบบว่า
คือก็ยังอยู่กับเด็กหน่อย
ชอบแบบไหนเต็มไม้เต็มมือหรือว่า
ผมเป็นคนชอบคน
คนอวบ
อ่ะแล้วว่าผอมอย่างนี้แล้ว
อ๋อมีหน้าแหละให้กำลังใจหนู
เป็นคน เป็นคนชอบคนอวดแต่อันนี้คือคือคือภรรยาคือเรารับได้ทุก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 อย่างกับเขา
อ่ะอย่างสิ้นเดือนนี้ครบรอบแต่งงาน
ครับ
เออยี่สิบเก้า
สิบเก้าเมษา
เมษาเลยนะเมษา
ยี่สิบเก้าเมษายน
อืมเป็นยังไงบ้างคู่เรา
ทำงาน
แอนอรดีไป
<laughs> ก็ไม่หยุดไปช่วงช่วงเมื่อกี้ครับหยุดไปแล้วยี่สิบสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรวบยอดไปเที่ยวกันอีกทีน่าจะมิถุนาค่ะ
ปิด ปิดซีซั่น
ปิดปิด season ปิดฤดูกาลของหมอลำก่อนแล้วก็ก็มิถุนาหนูก็ล็อกวันหยุดไว้ให้ตรงกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาทีมงานไปเที่ยวด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ
ปีนี้เห็นว่าจะไม่รับงานกับตรงกับวันเกิดตัวเองด้วยปิดฤดูกาลก่อน
อ๋อใช่ใช่ครับ วันวันเกิด
ใช่เหรอ
วันเกิดพี่บอย
ก็คือ อยากอยู่ที่บ้านไม่ไม่อยากจัดงานคือจัดงานมาทุกปีแล้วอยากอยู่กับครอบครัวครับ
อ่ะพี่แอนคะอย่างเพลงใหม่ล่าสุดกระแสดีมากบังเอิญมันได้อ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ทะลุกี่ล้านวิวแล้วคะ
ตอนนี้จะเข้าสู่ยี่สิบห้าล้านค่ะภายในระยะเวลาประมาณสองเดือนนิดๆถือถือว่าเกินคาดไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
สองเดือน บังเอิญมาก
บังเอิญบังเอิญเหมือนเพลงบังเอิญทุกอย่างบังเอิญทั้งทั้งเพลงทั้ง
บังเอิญ
เอ็ม วี ทั้งทั้ง production ทุกอย่างบังเอิญหมดเลย
จริงๆแล้วเรามีแผนว่าจะปล่อยเพลงช่วงซุช่วงสงกรานต์
พูดแล้วขนลุก ใช่ค่ะ
ที่จริงมีเพลงหนึ่งที่ทำแต่มันปล่อยไม่ได้
แต่แต่ก็โชคดีที่ว่าปล่อยออกมาในช่วงที่ไม่มีใครปล่อยเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครทำเพลงออกมาเลย
ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักแสดงโดยเฉพาะพี่ตุ๊กกี้นี่ support มากๆแล้วก็แบบเล่นก่อนเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เล่นแผ่นเสียง
ค่ะพี่แอนพี่บอยค่ะอย่างล่าสุดก็กับไลฟ์สดเรื่องพี่แพรวพราว
อ่ะที่ค่ะ
กับแพรวพราวที่ไปให้กำลังใจที่ดราม่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋ออันนั้นคือ
ออนหรือยังคะผ่านพ้นมาหรือยัง
เราแสดงอยู่ผมผมก็หลุดจริงๆมันก็อาจจะมีถ้าเราไม่ไม่ไม่เข้าไปเห็นไม่เข้าไปไปฟังมันก็คงไม่รู้สึกอะไรแต่การคอมเมนต์ตำหนิเรายอมรับนะฮะเรื่องผลงานเรื่องอะไรต่างๆและในสิ่งที่สิ่งที่เขาพูดตอนนั้นมันมันไม่ใช่คือมันเกินกว่าเหตุไปเล่นถึงพ่อถึงแม่เราอะไรประมาณนี้ฮะผมก็หลุด <laughs> ผมก็หลุดปกติจะไม่มีใครเห็นผมในในในภาพในเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมองเรื่องเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
ร่างทอง
แต่วันนั้นอะ ไปถึงพ่อถึงแม่เราผมคิดว่ามันเกินกว่าเหตุครับก็เลยหลุดเลยแต่ดีที่มีมีแอนอยู่ข้างๆถ้างั้นคงหนักกว่านี้
หนูก็โมโหเหมือนกันแต่ว่ามันก็มันก็ต้องควบคุมกันอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูหนูรู้พอจะรู้ว่าเขาเวลาเขาโมโหเขาเป็นยังไงใช่ก็ก็ประมาณประมาณนั้นเลยใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ไม่บ่อย
แล้วหลังจากที่ไลฟ์สดกันแม่แม่แม่แพรได้โทรมาคุย
ไม่
ก็มีมีส่งข้อความมาบอกว่าโอเคไหมอะไรประมาณนี้เขาก็ขอโทษนะที่เหมือนเหมือนกับ เขาแคปอ่าแคปไปแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าจริงๆมันมันไม่มันไม่น่าจะมีอะไรเลยครับมันอยู่ที่
มันมันเป็นการให้กำลังใจกันเหมือนเหมือนเดิม
ครับ อย่างอย่างกับบิ๊กเราก็ให้กำลังใจกับแพรวพราวเราก็ให้
เราหนูให้กำลังใจทุกคนบางทีหนูก็โดนด่าหลายๆคนก็มีอะไรเงี้ย
บางครั้งเพื่อนเพื่อนศิลปินเนี่ยอาจจะสนิทไม่สนิทแต่เรารู้จักกันในในโซเชียลเนาะ ใครมีปัญหาเราก็ให้กำลังใจใครประสบความสำเร็จเราก็ยินดีด้วย
ยินดีด้วยใช่
โอเค